นี้ตามปกติแล้ว
ค่ะ ปิดท้ายช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมกำลังจะรับประทานอาหารถ้าสมมติว่ามื้อกลางวันเป็นอาหารชนิดนี้นะคะ ลาบหมูกินได้ถ้าเป็นลาบหมูสุกแต่ถ้าลาบหมูดิบคุณผู้ชมฟังข่าวนี้แล้วต้องระมัดระวังเลยเพราะว่ามีคนเสียชีวิตไปแล้ว1รายยังอาการไม่ค่อยดีเนี่ยอีก3รายด้วยกันนะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านค่ะทางผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เดินสายร่วมงานบุญกันใช่ไหมคะไปกินเลี้ยงกันในงานเลี้ยงเนี่ยมีลาบหมูดิบเลี้ยงด้วยปรากฏว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะเสียชีวิตมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงเสียชีวิตไป1ราย3รายยังต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดโรคที่เป็นก็คือโรคหูดับคุณผู้ชมคงจะได้ติดตามข่าวกันมาเป็นระยะระยะถ้ากินหมูดิบเข้าไปเนี่ยต้องระวังเรื่องนี้นะคะเป็นพิเศษชาวบ้านที่บ้านใต้ร่มโพทองค่ะแล้วก็บ้านงอบใต้นะคะมาดูเรื่องนี้กันอย่างที่เรียกว่าใจจดใจจ่อเลยเพราะว่ามีคนต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลถึง3รายด้วยกันหลังจากที่กินลาบหมูดิบเนี่ยอาการก็คือว่าปวดจุกแน่นท้องค่ะอาเจียนออกมาเป็นเลือดบางคนถ่ายเป็นเลือดแล้วก็มีอาการหมดสติด้วยโดยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิตนะคะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านใต้ร่มโพทองก็คือคุณสิงห์ทองอินทรังสีกินลาบหมูดิบคนนี้เกิดอาการรุนแรงมากที่สุดติดเชื้อในกระแสเลือดและเสียชีวิตเมื่อ3มิถุนายนที่ผ่านมา
ก็เลยไปสอบถามจากทางผู้ใหญ่บ้านบ้านใต้ร่มโพทองคุณสุรศักดิ์อินทรังสีก็บอกว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยตนเองแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านต้องเดินสายงานเลี้ยงงานบุญตามที่ได้รับเชิญมาปรากฏว่าเจ้าภาพแต่ละบ้านทำลาบหมูดิบมาเลี้ยงแทบทุกบ้านเลยผ่านไป2วันอาการอย่างที่คุณกุ๊กบอกเมื่อสักครู่นี้คล้ายกันก็คือจุกแน่นท้องอาเจียนถ่ายเป็นเลือดลุกเดินไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็หมดสติคุณหมอบอกว่าเป็นโรคหูดับหรือว่าที่เรียกกันว่าโรคสเตรปโตคอคคัสซูอิสนะฮะ ผู้ช่วยเนี่ยอาการหนักมากเพราะว่าลามไปติดเชื้อในกระแสเลือดสุดท้ายเสียชีวิตแต่ว่าตัวเองอาการดีขึ้นก็รักษาจนหายนะฮะทางด้านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านคุณหมอชรินดีปินตาบอกว่าผู้ป่วยโรคหูดับหรือว่าโรคสเตรปโตคอคคัสซูอิสเนี่ย ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่อาการถือน่าเป็นห่วงนะฮะแล้วก็รุนแรงเชื้อแบคทีเรียมันมีอยู่ในหมูหมูอาจจะมีอาการป่วยอยู่แล้วพบเชื้อนี้มากบริเวณต่อมทอนซิลของหมูนะฮะช่วงระหว่างหูกับลำคอของหมูนั่นเองผู้ที่รับประทานหมูที่มีเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้เข้าไปจะมีอาการไข้สูงเวียนหัวหน้ามืดอุจจาระร่วงอาเจียนแล้วก็อ่อนเพลียครับในรายที่มีอาการรุนแรงจากไข้สูงแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดทีนี้นำไปสู่อาการช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้
นี่อันตรายมากๆเลยนะคะสำหรับการรักษาแพทย์ได้ให้ยาปฏิชีวนะฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่จะไปทำลายเยื่อหุ้มประสาทแล้วก็ต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิดเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะคุณผู้ชมถ้าเป็นทีเนี่ยเขาต้องดูแลอาการทั้ง2สัปดาห์เพื่อที่จะรักษาในขั้นตอนต่อไปนะคะโรคหูดับมีความเสี่ยงที่จะทำให้เสียชีวิตได้ถ้ามาถึงโรงพยาบาลช้าเตือนคุณผู้ชมเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราไปพักกัน